สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการคนคุ้นชินนะคะเรายังคงอยู่กับบ้านของคุณกวางนะคะเดี๋ยวให้คุณกวางแนะนำตัวอีกรอบนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อกวางนะคะก็เป็นสมาชิกของ Fairychin แล้วก็อันนี้เป็นน้องเป่าฮื้อเป็นลูกชายคนโตแต่ว่าเป็นน้องคนเล็กถ้าเทียบกับน้องพี่ๆน้องๆจิ้วนะคะค่ะ
อันนี้ก็คือสมาชิกใหม่ของบ้าน
ใช่ ใช่ค่ะ
พอเรามีบ้านแล้วเราก็เลยมีน้องหมาเนาะใช่ไหม
ใช่ ตั้งใจมีบ้านก็คือไว้เลี้ยงหมากับเลี้ยงชินชิล่านี่แหละพี่
โอ้โห EP ที่แล้วนะคะเรายังติดค้างกันไว้อยู่กวางมีเปรยๆมาหน่อยละช่วงท้ายๆคลิป
อืม
เรื่องเกี่ยวกับเวลาที่เราย้ายจากคอนโดและแล้วก็มาอยู่บ้านเดี๋ยว EP นี้ค่ะเราจะมาต่อเรื่องยาวๆตรงนี้กันเลยเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งก่อนก็คือบ้านหลังเนี้ยคือด้วยความที่เป็นที่ดินเปล่า
อืม อ่าใช่ใช่
แล้วเราก็เขาก็สร้างกันเองออกแบบกันเองตั้งแต่ลงเสาเข็มเลยเท่าที่พี่รู้มาก็คือโจทย์ที่ยื่นให้กับสถาปนิกและ
อ่าถูกต้อง อืม
interior คือ
คือเราเลี้ยงชิน เรา insert รูปลูกแบบทุกตัวเลยนะแล้วก็ insert กรงด้วยจริงๆคือไม่ได้เตรียมแปลนไว้ให้ถ้าเห็นจะเห็นว่าในแปลนที่เขียนน่ะก็คือมีกรงชินชิล่าตั้งแต่ต้น
พูดง่ายๆคือโยนโจทย์ไปเลย
เลยต้องมีที่วางใช่ต้องมีที่ไว้กรงให้เขา
นี่คือโจทย์ของเราที่เรายื่นให้กับทั้งสถาปนิกและ interior ว่า
ใช่ใช่
สมาชิกของเรามีเขาด้วย
ใช่ ใช่ถูกต้อง
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะความตลกตรงไหนรู้ไหมเชื่อไหมว่ากระดาษแผ่นนั้นหรือลายอันนั้นอะที่กวางส่งให้ interior หรือทีมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนำมาซึ่ง
อ่า อ่าอ่า
ครอบครัวชินชิล่าเพิ่มขึ้น
อ่าใช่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 เออใช่ลืมไปเลยเออใช่
นี่กวางลืมไปแล้วก็คือ
ใช่ ใช่
มีน้องคนนึงค่ะเดินเข้ามาแล้วก็พูดว่าแบบ
อ่า
หนูเป็นทีมสถาปนิกของบ้านคุณกวางค่ะ หนูอยากรู้ว่าชินชิล่าเป็นยังไงตอน่นี้ก็โดนตกไปแล้วมีประมาณสัก
ใช่ ใช กี่ตัว
เขานำเธอไปแล้ว
หกเจ็ด แปด
เกือบ10นะ
โอ้10เลยเหรอโอ
เขานำเธอไป้แล้วเดี๋ยวฉันจะไปบุกบ้านเขาอยู่
เดี๋ยวเธอต้องไปบ้านเขาด้วย
ใช่เดี๋ยวจะไปบุกบ้านเขาอยู่ตอนนี้เดี๋ยวรอให้เขาเซ็ตตัวกันอีกสักระยะหนึ่งใช่
อ่าอ่าอ่า
เชื่อไหมก็
วงการนี้เข้าแล้วออกไม่ได้
<laughs> ก็ย้อนกลับไป EP แรกที่เราบอกว่าชินมันช่วยเรื่องแบบผ่อนคลายบำบัดเลี้ยงแล้วแบบ
อ่า ใช่ ใช่
คือถ้าเราเลี้ยงถูกสุขลักษณะแบบมันก็ง่ายหน่อย
เขาก็อยู่กับเรานานอะแล้วเราก็มีความสุขด้วยแล้วมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเชิดหน้าชูตาไหมเวลาเพื่อนมาบ้าน
อ๋อใช่ไหมใช่ปะ
มันจะเป็นอะไรที่แบบทุกคนอยากมาเจอ
งั้นพี่ถามหน่อยสิว่าวันแรกที่เรา ยื่นโจทย์ไปในการออกแบบบ้านทำไมหนูถึงเอาชินเข้ามาใส่ในรายละเอียดเยอะขนาดนี้
อืม คือตอนอยู่คอนโดอ่ะแล้วคอนโดมันง่ายกว่าเนาะมันคือเปิดแอร์ปุ๊บปิดประตูทุกอย่างแบบก็จบเลยแต่พอเป็นบ้านอย่างเงี้ยเรารู้ว่ามันมีห้องรับแขกห้องนอนน้องจะอยู่ยังไงเอ๊ะเราเปิดเราน้องอยู่ห้องนี้เปิดแอร์ตลอดได้ไหม
อืม อืม อืม
อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นคือเราต้องเข็นกรงไปไว้ตรงนี้ปิดตรงนี้เปิดตรงนี้มันเลยต้องเอาเขามาอยู่ตั้งแต่ต้น
อืม อ่า
แล้วก็วางแผนหมดไฟยังไงโซล่า ต้องติดเพราะเรารู้แล้วว่าอ่ะปัจจัยหลักคือแอ
อ่า
ร์ต้องใช้ไฟ ก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นเราต้องติดโซล่าด้วยก็คือวางแผนมาตั้งแต่ต้นเลย
อ๋อก็คือบ้านหลังเนี้ยนอกจากโจทย์ของการที่เป็นเหมือนโฮมออฟฟิศย่อมๆแล้ว
ประมาณ ค่ะ
เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นจะไม่เข้าเรื่องนี้ก็ไม่ได้ก็คือเป็นประหนึ่งคลังอาร์ตทอย
เก็บมานานต้องบอกว่าไม่คิดว่าจะมีแบบวันนี้เหมือนกันเพราะว่าที่ผ่านมาพี่ลี่ก็จะเห็นว่าบ้านนี้มีอยู่แล้วแต่ก็นึกไม่ออกก็แค่ว่าเป็นกลุ่มคนเหมือนคล้ายๆคนชอบชินอันนี้ก็เป็นกลุ่มคนชอบอาร์ตทอยเพียงแต่อยู่ดีแบบดังผุด
ใช่ใช่ใช่ ใช่ อ่า อ่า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  คือพี่ ถ้าย้อนกลับไปดูสมัยแรกๆอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
คุณแป๊บเนาะคุณแป๊บเขาก็จะมี
อ่าใช
art toy ของเขาอยู่ในข้างๆกรงชินตลอดเวลา
่ อ่าตรงนั้นตรงนี้เราจะ tie-in ตลอดเราไปกิน
เออ
ข้าวเราก็จะถ่ายรูปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้ววันหนึ่งก็คือแบบ art toy ก็คือตู้มขึ้นมา
ตูม
ซึ่งบ้านหลังเนี้ยก็คือโจทย์หนึ่งถ้าเห็นการตกแต่งบ้านก็จะรู้เลยว่านอกจากชินชิล่าแล้วเนี่ยก็จะต้องมีมุมโชว์ art toy แบบ
ใช่คอนโดมันไม่มีที่เก็บเนาะพออยู่ที่บ้านเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นของที่ต้องเอาไว้โชว์แล้วก็อยากทำตู้โชว์ใส่
อ่า อ่า อ่า
มันก็จะได้ผ่อนคลายคือเหมือนเดิมทุกอย่าง concept คืออยาก relax
อ่า
อยากอยู่บ้านแล้วแบบเออสบายอะไรเงี้ยพี่ลี่
ทุกอย่างที่เราชอบอยู่ด้วยกันได้
ใช่ใช่
งั้นตอนที่คุยกับ interior หรือคุยกับสถาปนิกอะเขางงไหมตัวอะไร
ค่ะ งง งงมาก ตอนแรกคือดีไซน์แล้วจำได้เลยคือเรา crop รูปกรงไป เขาก็จะงงมากว่ากรงนี้มันต้องอยู่ตรงไหน มันคืออะไร มันคือเครื่องประดับ มันคือมันเคลื่อนที่ได้
เออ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 
แล้วมันจะยังไงอะไรเงี้ยทำไมต้องกั้นห้อง คือการกั้นห้องของบ้านอื่นเนี่ยเขาจะแบบแบ่งโซน
อ่า
บ้านเราคือกั้นห้องเปิดแอร์
อ่า อ่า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 
มันก็จะงงไปอีกทำไมบ้านนี้ต้องกั้นห้องเปิดแอร์อะไรยังไงอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็จะเป็นตรงนั้นพี่ลี่
แล้วมีคำถามอะไรไหมที่หนูรู้สึกว่าเขาถามมาแบบ แปลก
เขาไม่รู้จักชินชิล่า ส่วนใหญ่ก็จะต้องเริ่มต้นว่าแบบชินชิล่าเป็นสัตว์เขาเรียกหนู
ๆอะไร
ทุกคนจะเรียกหนูพี่ลี่จะรู้เรื่องนี้ทุกคนจะเรียกว่าหนูที่เหมือนกระต่ายเดี๋ยวก็ต้องนั่งไล่ว่าแบบไม่ใช่เขาเป็นชินชิล่าเป็นสัตว์มาจากเทือกเขาแอนดิสมีขนนุ่มที่สุดในโลกคือเราก็จะแบบ
อ่า เออเออเออ อ่า บอกแล้วว่าเขาขายเก่งเขาเป็นนักขายประจำฟาร์มแฟริชินคนเนี้ย
เออ ไม่คือเราก็จะเล่าปูก่อนเราก็จะอธิบายว่าแบบขนมันนุ่มจริงๆแล้วเราการลูบขนนี่คือแบบจบเลยอะ
เออ อืม บอกเลย
แล้วเราก็บอกสถาปนิกเราจนไปงอก
อ่า
<laughs> จนไปงอก
ไม่รู้ไปขายอีท่าไหนแล้วไม่ได้งอกตัวเบาๆเบเบ้ด้วยนะงอกครั้งแรกก็แองโกล่าครั้งที่สองก็บูแองอย่างเงี้ยเออ
เอ อ เออ ซึ่งบ้านนี้ยังไม่มีเลย
คือต้องบอกว่าพี่อะมาบ้านนี้ตั้งแต่เริ่มทำ
ตั้งแต่ยังไม่มีโซฟา
ใช่ตั้งแต่เริ่มทำช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เราแชร์กันเรื่องสร้างบ้านพอดี
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
คือน้องอะสร้างบ้านเองตั้งแต่โดนเสาเข็ม
อ่า
ส่วนพี่อะคือซื้อบ้านแล้วก็ renovate
รีโนเวทอ่ะ
มันก็เหมือนมันมาคลิกกันหลายๆมุมพอดีก็เลยได้มาเยี่ยมบ้านของกันและกันแล้วก็จะเห็นความเป็นมาเป็นไปจนวันเนี้ยเขาย้ายมาอยู่ได้
อืม ปีครบปีเดือนนี้
ใช่ครบปีพอดีเพราะพี่อยู่ได้ประมาณเกือบ6 เดือนหนูเข้ามาอยู่ก่อน
ใช่ปี
เป็นยังไงมั่ง
ดีอยู่บ้านมันก็มีรายละเอียดเยอะกว่าอยู่คอนโดแต่มันก็จะได้ feel ความแบบ relax กว่าได้ feel ความแบบผ่อนคลายกว่าแล้วมันมี space ให้เราแบบเหมือนได้ทำนั่นทำนี่เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้
แล้ว โจทย์ที่เราโยนให้สถาปนิกที่เรื่องออกแบบกรงน้องนู่นนั่นถึงเวลาจริงมันตอบโจทย์ไหม
ด้วยนะเพราะความรู้สึกว่าเรารู้แล้วว่าเขาต้องอยู่ตรงไหนของบ้านเขาก็จะมีที่ของเขาเหมือนแบบตอนแรกเนี่ยเราจะสร้างเป็นห้องครัวพี่ลี่ก็คือตัดจบแค่เหมือนแกโต๊ะกินข้าวพอเรารู้ว่าเราต้องมีชินอะเราก็ยืดออกไปไงเหมือนเป็น space โล่งอะเพราะว่าชินต้องอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยห้องรับแขกเราก็จะรู้แล้วว่าแบบอ่ะถ้าเรานั่งดูทีวีตรงเนี้ยกรงมันต้องอยู่ตรงไหน
อ่าอ่าอ่า อ่ามีสเปซให้หน่อย เพราะว่าห้องรับแขกบ้านนี้จะแตกต่างจากบ้านอื่นห้องรับแขกเขาจะเป็นหลุมหน่อยๆเหตุผลเพราะว่าใครชินชิลาวิ่งเล่นตรงห่ลุมตรงนี้
อ่าประมาณนี้ อ่าใช่ ใช ใช่แต่สุดท้าย
ก็คือวิ่งเล่นในห้องรับแขกด้วยกัน
ตอนสุดท้ายไม่ได้วิ่งที่หลุมนะตอนนี้วิ่งข้างบน
ใช่ ห้องนอน
ที่ห้องนอนเป็นหลักเพราะปูพรมแล้วไง
มันก็จะง่ายขึ้น
อ่าประมาณนี้ใช่ใช่ค่ะ
แล้วพอ โจทย์เราย้ายเข้ามาอยู่บ้านเสร็จปุ๊บตอนนี้โจทย์เรามันเพิ่มมากขึ้นคือเรามีน้องหมาเข้ามาด้วยพี่ขอถามเผื่อบ้านที่เขาสงสัยเลยว่าแบบจริงๆแล้วชินชิล่าเนี่ยอยู่กับสัตว์ชนิดอื่นๆได้ไหม
อ่า ค่ะ ได้แต่ว่าไม่ได้ปล่อยให้เขาเหมือนมาใช้ชีวิตร่วมกันนะอ่าประมาณนี้แต่ว่าสามารถเนี่ยตั้งกรงไว้แล้วน้องก็อยู่ใกล้ๆเขาก็จะเห็นว่าอ้าแบบมีเนี่ยตัวกระดุกกระดิกแต่เขาจะไม่เห่า เขาก็อาจจะสงสัยแล้วก็มองมองสักพักเขาก็ไปนั่งนอนนอนข้างๆกรง
แล้วเวลาเขาเห่าอ่ะชินกลัวไหม
ไม่มี ไม่มีแบบเดี๋ยวฟังไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะลงมาเล่นด้วยกันไหมมันก็จะมีอย่างเช่นไปดมแล้วชินก็จะมาอยู่ใกล้ๆก็คือจมูกกับจมูกอยู่ด้วยกันแต่เขาก็ไม่ทำอะไรกัน อ่าประมาณนี้
กับอีกอย่างหนึ่งค่ะที่อยากรู้และเชื่อว่าเป็นคำถามที่หลายๆท่านน่ะสงสัยคือต้องบอกว่าไปอะไรคะลูกต้องบอกว่าไปหลายๆบ้านมาเนี่ย
อ่า
ไม่ชัดเท่าบ้านนี้คือเรื่องของกลิ่น
อืม
ไม่ใช่ว่ากลิ่นเหม็นกลิ่นชินกลิ่นอะไรนะคะไม่ใช่คืออย่างที่เราถ้าใครตามดู EP ที่แล้วเนี่ยกวางเขาก็จะเปิดมาเลยว่าบ้านของเขาเนี่ยเขาต้องการความผ่อนคลายขั้นสุดในทุกๆอย่าง
ใช
หมดจะเป็นเรื่องสวนเรื่องกลิ่นภายในบ้านเรื่องเสียงน้ำไหลหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เขามีประจำบ้านเลยทุกครั้งที่พี่เข้ามาก็คือกลิ่นเทียนหอม
่ อือฮึ ใช่
คือเข้ามาบ้านเนี้ยคืออารมณ์เหมือนคุณไป feel รีสอร์ทโรงแรม5ดาวเลยอะ
มีแต่กินก่อนกินมาก่อน
กลิ่นมาก่อน ไม่ <laughs> ได้กลิ่นธูปนะ <laughs> กลิ่นมาก่อนคือกลิ่นหอมแบบเปิดประตูบ้านมาปุ๊บคือแบบกลิ่นหอมแบบแตะจมูกเข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อืม
พี่ก็เคยเจอคำถามว่าชินชิล่าอยู่กับกลิ่นพวกแบบเนี้ยได้ไหม
มันไม่มีแบบไม่ได้วิทยาศาสตร์เนาะเราตอบในเชิงนั้นนะเราไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าที่เลี้ยงมาไม่เคยมีปัญหาว่าแบบลูกอยู่ไม่ได้อะ
อืม อืม อืม
แต่กวางว่ากลิ่นพวกที่เราอยู่มันก็เป็นอโรมามันเป็นอโรมา
เรื่องผ่อนคลายใช่ไหมอ่าอ่า
แบบมันไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นแบบ science ที่ทำให้มีผลเสียเนาะ
อืม อืมอืมอืม
อ่าพวกนี้ผ่อนคลายเพราะว่าชินก็น่าจะรับรู้ได้เหมือนเรา
เพราะว่าจากเมื่อกี้ตอนแรกที่เราคุยกันมาเนี่ยคือหนูก็เปลี่ยนหลายกลิ่นเหมือนกันกว่าจะมาเจอกลิ่นที่มันลงตัว
ใช่ ใช่ใช
ว่าหนูจะใช้กลิ่นไหนไอ้ช่วงที่เราเปลี่ยนกลิ่นลองกลิ่นนู้นกลิ่นนี้ชินก็ไม่ได้มี
่ ใช่ ไม่มีไม่มีประเด็นที่มีประเด็นกับฝนตกพี่ลี่
ไม่มีเลย
อย่างเดียว ตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยห้าหกกำลังจะเข้าตัวที่หกมีแค่ฝนตกที่กวางว่ามีประเด็นเขามีประเด็นหนึ่งที่กวางอยากรู้มากฝนตกอะเข้าใจได้แต่ถ้าเราเปียกเปิดเพลงเสียงฝนตกอะอันเนี้ยยัง
เออ เออ ไม่เหมือนกัน
เอออันเนี้ยคือ
ยังไม่ได้ลองใช่ไหม
เออใช่อันนี้คือสงสัยเพราะว่าบางทีอะนอนข้างบนพี่แป๊บเป็นคนที่นอนแล้วเขาฟังเสียงฝนน่ะฝนตกฟ้าร้องอะ
เออ อ่า
แล้วเราก็จะไปเดินไปปิดแล้วบอกว่าไม่ได้เดี๋ยวลูกอึนี่
อ่า ไม่เกี่ยว คือต้องบอกอย่างนี้กันต้องบอกอย่างนี้กันเดี๋ยว
เออแค่นั้นแหละแต่เรื่องกลิ่นที่มาจากแบบอโรมาจากเทียนจากอะไรเงี้ยไม่มี
คือ เออ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงคือที่พี่ถามเรื่องกลิ่นไปตอนแรกเนี่ยเพราะว่ามีหลายๆท่านถามว่าแบบเอ้ยกลิ่นมีผลกระทบกับชินชิล่าไหม
เออ เออ อืม อืม
ซึ่งพี่ก็บอกตรงๆว่าไม่มีเว้นแต่ว่าคุณจะใช้กลิ่นที่มันฉุนจนเกินไป
อ่า
อย่างเช่นแบบคนที่ฉีดน้ำหอมกลิ่นฉุนจนเกินไปหรือใช้น้ำหอมในบ้านฉุนจนเกินไปหรือบ้านที่เปลี่ยนกลิ่นบ่อย
อ่า
จนชินชิล่างงอันนี้อาจจะมีผลส่วนเรื่องเมื่อกี้ที่กวางถามเรื่องของเรื่องเป็นแบบนี้
อืม อืม
เสียงฝน
อ่า
ไม่ได้มีผลกับชินชิล่าเสียงฟ้าไม่ได้มีผลกับชินชิล่าเพราะฉะนั้นหนูสามารถเปิดฝนตกฟ้าผ่าให้น้องแป๊บหลับได้เลยอันเนี้ย
อ่า อ่า เปิดได้เปิด แต่
ไม่มีผล
แต่ว่ามันเป็นความชื้นเงี้ยเหรอ
ใช่มันคือต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าสัตว์เนี่ยมันจะมีความเซนซิทีฟบางอย่างที่มันมาตามธรรมชาติของตัวเองอยู่แล้ว
ไหนอ่ะ อ่า
ว่าเขาจะรู้เวลาที่สิ่งต่างๆในธรรมชาติมันเปลี่ยนไป อากาศร้อนเกินหนาวเกินหรือฝนกำลังจะตกหรือฝนจะหยุดตกอย่างเช่นทำไมนกถึงย้ายถิ่นหรืออะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นต่อให้เราเลี้ยงเขาอยู่ในบ้านแต่เขายังคงมีสัญชาตญาณพวกนี้อยู่ได้ยินเสียงด้วยส่วนหนึ่ง
อ่า อืม อ่า อ่า
แต่เสียงมันคือเสียงธรรมชาติกับเสียงปรุงแต่งไม่มีวันเหมือนกัน
อ๋อโอเคเปิดได้เปิดได้อ่าอ่าอ่า
กับความชื้นสัมผัสในบรรยากาศบางอย่างต่อให้เราคุมทุกอย่างดีแต่เขาก็จะมีความรู้สึกว่าอากาศข้างนอกมันเปลี่ยน
โอเค อ่า มันชื้น
ใช่อันนั้นแหละที่จะทำให้มันมีผลแต่ถ้าเกิดว่าเราควบคุมทุกอย่างในบ้านให้ความเสี่ยงมันน้อยสุดต่อให้เขารู้ว่ามันมีอากาศเปลี่ยนแต่มันจะนิดนึง
แต่นี่ไม่กล้าพูดเลยนะปีนี้ยังไม่มีอือนิ่มเลยเนี่ยขอก่อน
ไม่เอาไม่ต้องพูดเราไม่ต้องลง detail ขนาดนั้นแต่ต้องบอกว่าพอเราควบคุมทุกอย่างได้คือถ้าถามพี่ว่ามีส่วนนะพอเหมือนเราจัดการทุกอย่างในบ้านอะให้มันพอเหมาะกับตัวเขาอะ
เออ อืม อืม
พอถึงเวลามันเกิดอะไรก็แล้วแต่ มันจะคุมได้แล้วไง
นี่ไงนี่ก็จุดเทียนอยู่ลูกก็ดูหลับดีนะ
ใช่ก็เชื่อไหมว่าพี่รู้สึกว่าเขาผ่อนคลายมากนะ
เนี่ยเขาก็ดูหลับนะ
เนี่ยเพราะว่า เนี่ยเจ้าตัวเนี้ยเดินไปเดินมาเขาก็ไม่ได้อะไรไม่ได้แบบไหนยังไงเดี๋ยวเรานั่งคุยกันอะไรเขาก็ไม่ได้อะไรนะ
อืม
งั้นสุดท้ายละ
ค่ะ
เราเลี้ยงตั้งแต่คอนโดจนวันนี้เราย้ายเข้ามาอยู่บ้านของเราเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วบ้านก็คือ โยนโจทย์ไปเลยว่าเป็นเพื่อเขา
ใช่
จนถึงวันนี้มีอะไรที่เราอยากปรับหรืออยากแชร์เพื่อนๆอีกไหมว่าถ้า จะเริ่มหรือถ้าใส่รายละเอียดตรงนี้ลงไปได้แล้วมันจะโอเค
ติดแอร์ ห้องนอนเรา
เออ เออเออเออเลย
ติด 3ตัว
เออเรื่องนี้ที่ลืมพูดอ่ะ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 แชร์เลยแชร์เลย
ใช่ แอร์สำคัญเนาะ
อืม
และการที่แอร์ตัวเดียวทำงานทั้งวันทั้งคืนก็ว่ามันก็อาจจะไม่ได้คือไม่รู้แหละเราก็ไม่ได้เก่งว่าแอร์ตัวเดียวมันอาจจะทำได้ก็ได้แต่ว่าเรารู้สึกว่าการมีแอร์แบบพักแล้วก็สลับ
อืม อืม
มันน่าจะดีกว่าแล้วก็ด้วยความที่เราไม่ได้อยู่บ้านตลอดอะไปนั่นไปนี่อะ
อืมอืมอืม
ตั้งตัวนี้อะสมมติเปิด7 โมงอะตัวนี้ปิดบ่าย 2ตัวนี้เปิดเที่ยง
อ่า
ตัวนี้เปิด4 โมงไอตัวนี้ก็ปิดพอดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แล้ว เราก็ไม่ต้องคอยแบบพะวงด้วยอะไรเงี้ยกวางว่ามันก็ดีกว่าคือมันอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะเขามันก็มีเนาะที่เราเคยเห็นว่าเขาบอกเขาเปิด24ชั่วโมงแล้วเปิดตลอดไปอ่ะ
พะวง อ่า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 
เออแต่ไม่มีดีกว่าไง
ไม่หรอกแต่พี่เข้าใจเพราะว่าอย่างของพี่อย่างเงี้ยเรามีคนอยู่ฟาร์มตลอดเพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ถ้าเกิดอุบิเหตุอะไรมันมีคนอยู่
เออ อืม อ่า อ่ามันมีคนอยู่ใช่
แต่อย่างบ้านที่เราเลี้ยงกันเป็นส่วนใหญ่เนี่ยบางครั้งเราก็ไปทำงานเนาะชีวิตประจำวันปกติของเราเราก็ยังคงต้องทำงานเนาะ
อ่า ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็คือมันก็เป็นการช่วยเพิ่มความปลอดภัยในระดับหนึ่ง
ใช่ มันคิดว่าแอร์เนี่ยจำเป็นเพราะอย่างอื่นน่ะน้องแทบจะไม่ต้องการอะไรแล้วนะอ๋อแล้วก็จะมีแอร์ฝังอันนี้กวางว่ามันก็หลายทิศทางอะว่ามันก็เหมือนกับว่าก็ดีอะคือเขาก็เย็นมากไม่ได้ด้วยเนาะใช่ไหมมันก็ไม่ควรเย็นมาก
อ่าอ่า คือถ้าเรานะ ใช่เพราะ จริงๆเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่คนเข้าใจผิดเยอะว่าชินชิล่าแบบอยู่หนาวแค่ไหนก็ได้อะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
คือจริงๆต้องบอกว่าใช่เขาเป็นสัตว์ที่บนเทือกเขาสูงอากาศหนาวแต่ว่าเวลาเขาอยู่อ่ะเขาก็อยู่ในโพรงอยู่ดีใช่เพราะฉะนั้นคือมันไม่ควรจะแอร์เยอะมากจนเกินไป
อ่า อ่า อืมโอเค
อ่า สุดท้ายอยากจะให้ฝากหน่อยเลี้ยงชินมาเป็นยังไงบ้าง
มีความสุขมากเลย
เอายาวๆกว่านี้ไหม
ถ้าเอาถ้ายาวๆกว่านี้คือถ้าพร้อม
เออ
ถ้าเราพร้อมในการเลี้ยงสัตว์ กวางว่าชินอาจจะตอบโจทย์
อืม
มากกว่าเลี้ยงหมาด้วยนะคือหมาเนี่ยต้องคิดว่าวันหนึ่งถ้าเราไม่อยู่เราไปเที่ยวอะเอาไปฝากไว้หรือแม้กระทั่งน้องหมาอยู่บ้านเรายังจะต้องแบบเหมือนมีเก็บอึเขามีนู่นนั่นเนี่ยแต่ชินชิล่าคือง่ายกว่านั้นเยอะมากกวางรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างจะสะดวกกับคนยุคนี้และการรู้เรื่องอะมันเป็นสัตว์ที่ฉลาด
อืม อืม
คือไม่มีอะไรจะติเขาเพียงแต่ว่า ในเรื่องแก๊สเนาะพี่ลี่มันอาจจะทำให้ถ้าเราเลี้ยงไม่ถูกเขาไปง่ายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า อืม
คือเลี้ยงเขาให้ดีอ่ะแล้วเขาจะอายุยืนอะอยู่กับเรานานเนี่ยอย่างบ้าจ่างอย่างเงี้ยกวางว่าคือพอเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่เขาก็เข้าปีที่6ได้ดีมาก
อืม อืม
ก็ดูแข็งแรงดูอะไรอย่างเงี้ยตามชินก็หวังว่าบ้าจ่างจะไปยาวๆลูกพี่ลี่กี่ปีนะกี่ปีนะแม็กซิมัม
นู่นเลย 22 ปี
โอ้บ้าจ่างเอาให้ถึงนะลูก
บ้านนี้ทำลายสถิติพี่ไปเลยพี่อยู่ได้22ปี
เอาให้ถึงนะลูก
เนี่ยแหละเราก็อยู่กันไปยาวๆอย่างนี้
อืม
<laughs> โอเคค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณกวางมากๆนะคะ
ใช่ใช่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามรายการคนคุ้นชินด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe Fairychin Channel ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ